นี่
อย่าอย่ายื่นมือแบบ
โรย
สูงครับโรยมันเดี๋ยวมันจะกัดมือ
กำลังเอ่ออ้าว หายไปเลย ลงทะเบียนผ่านบัตรสุขภาพที่ของจังหวัดสมุยนะคะ ต้องลงทะเบียนทุกคนก่อนที่จะเดินทางเข้าไปใช่ปะ ถ้าไม่ลงเขาไม่ให้เข้า ลงเลย
Okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แคปหน้านี้ชึบ ถึงแล้วนะคะ โรงแรม anantara นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะเจอกับฆ้องอันใหญ่มาก มันก็จะเป็นธรรมเนียมของที่นี่นะคะ ที่มาถึงแล้วเขาก็จะให้ตีฆ้องเป็นการต้อนรับ
Okay.
และทางเข้าตรงกลางนะคะ ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟที่นี่เชื่องมากเลยค่ะ มาดูกัน ถึงแล้วนะคะ ห้องของเรากดออกได้ด้วย ตึ้งหนึ่ง เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอที่นั่งริมสระว่ายน้ำสองที่นั่งนะคะ อยู่หน้าห้องนอนเลย สามารถนั่งชมวิวได้ชิลๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเดินถัดมาอีกนิดนึง หน้าห้องนอนของเราก็จะเจอกับศาลาไพรเวทนะคะ สามารถนั่งเล่นจิบชากาแฟหรือจะทานข้าวได้สบายๆเลยค่ะ เตียงน่ารักมากสำหรับสองคนเป็น king size การตกแต่งของที่นี่เป็นการตกแต่งสไตล์ชิโนไทยนะคะ ส่วนเพดานเขาได้ไอเดียการออกแบบมาจากท้องเรือ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอโซนตรงกลางก่อนเลย ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำหินนะคะ เอาไว้ให้เราแช่น้ำเล่นสบายๆ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ก็จะมีชุด
Okay.
มีกระเป๋า มีรองเท้าให้เราใช้ได้ครบเลยค่ะ โซนต่อมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เขาจะแยกกันนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำแบบกลางแจ้ง ถัดมาก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะถูกนำมาไว้อยู่ข้างๆ แยกจากห้องอาบน้ำนะคะ และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือสายชำระ ที่นี่เขามีสายชำระให้เราด้วย ไทยแลนด์จริงๆ เยี่ยมมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Good morning เช้าวันที่สองนะคะ เมื่อกี้เราก็ไปรับประทานอาหารเช้าริมทะเลมาแล้วนะคะ มีหมูปิ้ง แล้วก็มีทีเด็ดของที่นี่ก็คือขนมจีนน้ำยาปู อาหารดีรสชาติดีค่ะ พนักงานทุกคนก็บริการดีมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปพักโรงแรมที่สองกัน ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมที่สองเลยดีกว่าเนาะ
Okay.
ถึงแล้วนะคะที่พักที่สองของเราชื่อว่าโรงแรม Nikki Beach เอ่อเดินทางจากในตัวเมืองมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็ถึงเป็นเรียบร้อยแล้ว พนักงานก็เอาน้ำมะพร้าวมาเสิร์ฟให้เราลูกเบิ่มเลย พร้อมกับผ้าเช็ดมือเย็นๆค่ะ ค่ะ เรามาดูห้องพักของเรากันนะคะ ห้องพักของเราก็จะอยู่ชั้นสอง ต้องขึ้นบันไดมาจากตรงสระว่ายน้ำนี้นะคะ เข้ามาในห้อง อ่า ห้องนี้นะคะสามารถ connect กับห้องข้างๆได้ด้วย เผื่อมากับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ก็เชื่อมต่อกันได้นะคะ
Okay.
ส่วนตัวห้องนอน ห้องนอนก็จะกว้างขวางนะคะ เป็นเตียงสองคน นี่ทีเด็ดก็คือ ระเบียงห้องกว้างมากเลย สามารถแฮงเอาท์กับเพื่อนๆได้นะคะ ต่อมานะคะ เดินมาทางด้านหลังห้องนอน ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ก็จะออกแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ เรียบๆ ตรงกลางก็จะเป็นอ่างสำหรับสองคน ทางด้านด้านข้างก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น shower สำหรับอาบน้ำนะคะ มาดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากห้องแรก ห้องนี้ก็จะเป็นแบบ Family นะคะ จะเป็นสองห้องนอน แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย มาดูกัน เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอสระว่ายน้ำก่อนเลย มีบ่อไว้ให้นั่งเล่นด้วย ส่วนตรงข้ามสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนสำหรับสองคน มองเห็นวิวทะเลวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำวางอยู่ตรงหน้าที่นอนเลยด้วย อันนี้เก๋มากๆ เดินถัดมาก็จะเจอห้องนอนที่สอง แล้วพอเดินตรงออกมาก็จะเจอห้องนั่งเล่น มีโซฟา มีทีวีเอาไว้ให้นั่งเล่นดูหนังฟังเพลงชิลๆเลยนะคะ เดินทะลุออกมาจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซน outdoor มีโต๊ะทานข้าวยาวสำหรับแปดที่นั่งเลย
Okay.
ส่วนโซนด้านหน้าก็จะเป็นสนามหญ้าติดทะเล มีเสื่อ มีเบาะเอาไว้ให้ปูนั่งเล่นได้ด้วย มีเปลให้เรานอนเล่นรับลมชมวิวชิลสุดๆไปเลยจ้า
Wow.
นี่คือชายหาดของโรงแรม Nikki Beach นะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วย เมื่อกี้เราก็จะไปพายเรือ คายักกับ เซิร์ฟมาแล้วนะคะ ก็เยี่ยมมาก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ แสงสวยมากเลย ถึงแล้วนะคะ โรงแรม Avani+ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่สามสำหรับทริปนี้นะคะ เราจะพักที่นี่หนึ่งคืนเป็นคืนสุดท้าย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักที่มีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ด้านหน้า เป็น เป็นวิวริมชายหาดสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศห้องพักที่นี่นะคะ ก็ตกแต่งแบบเรียบๆสบายตาดูสะอาดไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะคะ ห้องพักนี้ก็พักได้สองคนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานกว้างระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีต้นไม้ตกแต่งคือต้นลีลาวดี แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งเล่นด้วยค่ะ นี่คือห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าว มีโซฟา แล้วก็มีทีวี แล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์เล็กๆเอาไว้ให้ชงกาแฟอุ่นกับข้าวอะไรง่ายๆได้ด้วยค่ะ พอมองออกไปด้านหน้าก็จะเป็นวิวชายหาด มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็ยังมีศาลาให้เราได้นั่งเล่นด้วยนะคะ ลองเปลี่ยนมาดูห้องเดี่ยวสำหรับคู่รักหวานแหววกันบ้างนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนเลย จะมีทั้งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ห้องน้ำที่นี่เขาจะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ จะมีสุขภัณฑ์แล้วก็ shower อยู่ อย่างละฝั่งเลย เมื่อเดินตรงต่อเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอน เตียงที่นี่ก็จะเป็นเตียง king size เลยค่ะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย มีที่นั่งให้นั่งเล่นนะคะ แถมยังเดินลงทะเลไปอีกได้ด้วยค่ะ จุดที่น่าสนใจสำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือเก้าอี้อาบแดดค่ะ ที่วางไว้อยู่ในสระว่ายน้ำเลย หาได้ยากจริงๆ นอกจากนี้นะคะ เขายังให้ complimentary เราเป็นน้ำผลไม้ต่างๆ มากมายเลยค่ะ อากาศแบบนี้ดื่มแล้วสดชื่นมากๆ ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งเรือไปที่เกาะหมูกัน อุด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  ถึงแล้วนะคะเกาะหมู เลย นี่ โรย โรยที่พื้นได้ไหมคะ
เพราะเราส่งกับมือนี่เดี๋ยวมันจะกัด
คุณลุงเขาบอกว่าห้ามให้จากมือค่ะ เพราะว่ามันจะกัดเนื้อเรา มันจะโดนเนื้อเรา ข้าว อุ้ย มันห่วงอ่ะ ตัวนู้นดื้อ ไอตัวนั้นมันโหดระวังนะมันจะกัด หลังกลับมาจากเกาะหมูนะคะ ทางโรงแรมก็จัดดินเนอร์ Dining by Design ให้เรานะคะ เราจะเลือกยังไงก็ได้นั่งตรงไหนก็ได้สำหรับ แปด ที่คืนนี้นะคะ ไปดูกันว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะ ใครที่กำลังหาที่พักผ่อนอยู่ ลองไปสมุยไปตามที่เบลแนะนำได้นะคะ ไปไม่ยากที่สวยๆเพียบ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ ไมเลดโป ที่จัดทริปดีๆ น่ารักแบบนี้ให้เราได้ไปท่องเที่ยวกันบ่อยๆนะคะ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนรอติดตามชมกันนะ ก่อนอื่นเลยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย